ฝีมือเด็กไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเด็กไทยตัวเล็กๆเองเนาะพี่น้องเนาะเก่งและกล้าแสดงออกนะ นี่คือสิ่งที่ ประเทศไทยปลูกฝัง ตั้งแต่เล็กเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งยังชอบเลย เก่งแท้พี่น้องเอ๋ยถือว่าจบในการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เก่งนะ ชื่นชม ถือว่าเก่ง นี่เลยครับฝรั่งให้ทิปนะฮะ จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วครับ
อ๋อมีแสดงที่ไหนอีกไหม
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้า
มาที่นี่
ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมฮะ เก่งเก่งตัวเล็กๆเก่ง
อาทิตย์หน้าเราได้มาไหม อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์นู้น
เราเหรอ ที่วันเสาร์ที่23
วันเสาร์ที่ 23ใช่ไหมครับ
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะครับขอบคุณนะครับ เชิญครับพี่น้องเอ๋ยวันเสาร์4 โมงเย็นนะฮะ4 โมงเย็น 4 โมงเย็น
ตามเพจก็ได้นะคะ
อ๋อทางเพจน้องใช่ไหมฮะ
ถ้าคุณแม่จะมาเล่นคุณแม่จะโพสต์
อ๋อเดี๋ยวจะติดตามทางเพจนะฮะ ครับผมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมารับชมนะฮะ วันที่ 23นะฮะก็จะมีการแสดงนะฮะอันนี้คือเฟซนะฮะ เฟซแล้วก็เฟซของน้องนะครับ วันเสาร์ที่ 23 นะครับ หน้าที่อย่างนี้นะฮะ4 โมงเย็นนะครับ น้องจะมีการแสดงนะฮะโชว์ความสามารถในการตีกลองนะครับ นี่คือเด็กไทยนะครับ เก่งมากครับ เก่งมาก ขอชื่นชม ไปแล้วนะครับ ช่วยพ่อแม่นะครับ รู้จักช่วยพ่อแม่นะฮะตั้งแต่เด็กๆนะฮะ เก่งมากครับ ขอชื่นชม คือเด็กไทยนะครับพี่น้องครับ เด็กไทยเพิ่นจะมีความสามารถในการแสดงนะครับ ขอแค่ ให้มีพื้นที่นะครับ พื้นที่ในการแสดงออกนะฮะ เด็กไทยก็ถือว่า IQ ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในด้านดนตรีนะฮะ หรือว่าในการพูดนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะ หรือว่าในการ สร้างสรรค์นะฮะผลงานหลายๆอย่างของเด็กไทยนับว่า ประเทศไทยนี่ก็คือเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะที่เก่งแล้วก็แสดงความสามารถ เมื่อกี้เนี่ยบ่าวโบ้เองก็เข้าไปทักทายน้องแล้วก็ ทักทายผู้ปกครองน้องเนาะเพิ่นว่าจะมีการแสดงอีกวันที่23นะวันเสาร์นะ4โมงเย็นนะครับฝากติดตามในทางเฟซของน้องเมื่อกี้นี้เนาะที่บ่าวโบ้ไปถ่าย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนออีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ก็จะมีการแสดง คือสถานที่แห่งนี้บอกก็เลยว่าเป็นสถานที่ที่ต่างชาตินะครับมา เที่ยวเมืองไทยแล้วก็ต้อง ถ่ายรูปจุดนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ นี่เลยครับ แบงคอกครับ บางกอกนั่นเอง ที่ฝรั่งออกสำเนียงหรือว่าพูดว่า บางกอก แบงคอก ฝั่งนี้ก็จะมีการแสดงอีกหนึ่งการแสดงนะครับ
เอาเลยเว้ยนี่ครับมาขยับมาใหม่ครับไหลมาฝั่งขวาครับหมายเลข27ครับย้อนคืนกลับมา23เวิร์กพอยต์เอาละครับมาขยับกลับมา27ยังมีใส่ขวาโก้โก้แล้วก็โก้แล้วก็ยัง ยังไม่ได้ก็ตัวดีครับมาย้อน โอ้ ระวังระวัง มาพูดกันด้วยระวังระวังโอเคระวังกันด้วยนะครับ ใบเหลืองใบเหลือง
ท่านผู้ชมครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบ่าวโบ้จะไปใส่และเก็บภาพบรรยากาศ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปโดยภาพ รถไฟพี่น้องเอ้ยรถไฟลอยฟ้า รถไฟฟ้า BTS นั่นเอง ว้าว ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ